สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ มาเฝ้าเดี่ยวยามเช้าด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากจะชวนพี่น้องนะคะ มาเฝ้าเดี่ยวในหัวข้อ คุณเลือกอะไรในยามวิกฤต คุณเลือกอะไรในยามวิกฤตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ข้อพระคำที่ข้าพเจ้าอยากจะนำมาแบ่งปันกับพี่น้องนะคะ ก็คือสดุดีบทที่ สิบสาม นะคะ อยากให้พี่น้องได้เปิดอ่านด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระยาเวห์อีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือ พระองค์จะซ่อนพระพักตร์จากข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพระองค์จะต้องตึกตองในจิตและมีความทุกโศกอยู่ในใจตลอดวันนานเท่าใด ศัตรูข้าพระองค์จะอยู่เหนือข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงพิจารณาและตอบข้าพระองค์เถิด ขอประทานความสว่างแก่ดวงตาข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตายเกรงว่าศัตรูข้าพระองค์จะกล่าวว่าข้าชนะเขาแล้ว เกรงว่าคู่อริข้าพระองค์จะเปรมปรีเพราะข้าพระองค์กำลังหวั่นไหว แต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพเจ้า พระคำตอนนี้นะคะก็เป็นพระคำที่กษัตริย์ดาวิดนะคะได้เขียนนะคะขึ้นมาในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยประสบกับ ศัตรูนะคะ เขาต้องหนีศัตรูนั่นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องหนีกษัตริย์ซาอูลนะคะ ซึ่งเป็นคำอธิษฐานขอการทรงช่วยกู้ให้พ้นจากศัตรูนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าพระคำตอนนี้เนี่ยดาวิดเนี่ยเขียนนะคะ แบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือช่วงแรกเนี่ยเป็นข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยเขาพรรณนาถึงความรู้สึกนะคะ ที่เขาต้องประสบพบเจอนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือข้อห้าแล้วก็ข้อหกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกทำในยามวิกฤตนะคะ ซึ่งเราจะมาดูนะคะว่าในข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยเขาก็ได้พรรณนาความทุกข์ใจของเขาที่มีต่อสถานการณ์ที่เขากำลังพบเจออยู่นะคะ ถ้าพี่น้องได้จินตนาการนึกถึงนะคะ ดาวิดเนี่ยกำลังหนีตายนะคะ พี่น้องหนีเอาชีวิตรอดนะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเชื่อว่าเป็นความยากลำบากนะคะ ที่เขาจะต้องหลบซ่อนตัวนะคะ เขาจะต้องไม่ให้ใครเนี่ยเจอเขานะคะ เพื่อที่กษัตริย์ซาอูลจะได้ไม่ไม่เห็นเขาแล้วก็มาฆ่าเขาเสียนะคะ แล้วก็การหาอาหารการกินเนี่ยก็คงจะยากลำบากมากๆ เพราะว่าต้องหลบซ่อนตัว บางครั้งเขาอาจจะต้องอดอาหาร บางครั้งเขาอาจจะต้องไม่ได้อาบน้ำหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เขาต้องคอยนะคะ ระแวงหรือว่ามีชีวิตอยู่อย่างหวาดกลัวนะคะ ซึ่งในความรู้สึกของดาวิดเนี่ยก็พรรณนานะคะว่าอีกนานเท่าใดนะคะ อีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงระลึกถึงเขานะคะ อีกนานเท่าใดที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเขา เขาใช้คำว่าอีกนานเท่าใดเนี่ยถึงสี่ครั้งนะคะ ในสองข้อแรก มันแสดงถึงความทุกข์ในใจของเขา แสดงถึงระยะเวลาที่เขาเนี่ยรอคอยพระเจ้ามาอย่าง ยาวนานนะคะ บางครั้งในช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะ เราอาจจะระบายกับพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าเมื่อไหร่ โควิดจะหายไปนะคะ อีกนานเท่าใดนะคะ โควิดจะหายไปสักที อีกนานเท่าใดที่เราจะต้องทนทุกข์ อีกนานเท่าไหร่ที่เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน อีกนานแค่ไหนนะคะ เราถึงจะได้ทำงานสักที อีกนานแค่ไหนเราถึงจะมีรายได้สักทีนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะพูดกับพระเจ้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะระบายความทุกข์ใจของเรากับพระเจ้าได้นะคะ แต่มันก็คงเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นใจนะคะ แล้วก็เจ็บปวดในคำอธิษฐานนี้นะคะ แล้วก็ในหลายๆข้อที่เราได้อ่านไปแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าดาวิดเนี่ยได้พูดนะคะ ระบายความในใจของเขาต่อพระเจ้านะคะ แต่พี่น้องคะ สิ่งที่เป็นข้อน่าสังเกตในข้อพระคัมภีร์นี้ก็คือว่าข้อห้ากับข้อหกนั่นเองนะคะ ที่ดาวิดเองเนี่ยได้เลือกนะคะ ในสถานการณ์วิกฤตนะคะ ซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับเราด้วยนะคะว่า คุณจะเลือกอะไรในยามวิกฤตนะคะ ข้าพเจ้าก็ขอสรุปเป็นสามข้อย่อยด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าดาวิดเนี่ยเลือกที่จะวางใจในพระเจ้านะคะ ถ้าเราดูในข้อห้านะคะ ดาวิดบอกว่าแต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์นะคะ เขาได้ไว้วางใจในพระเจ้านะคะ วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้านะคะ ความรักมั่นคงของพระเจ้าคืออะไรนะคะ คือความรักที่พระเจ้ามีต่อเรานะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความรักมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความดีของเรานะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความดีของพระเจ้า ขึ้นอยู่กับพระคุณของพระเจ้านะคะ ความรักมั่นคงก็คือพระเจ้ารักแล้ว พระเจ้ารักเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ พระเจ้าไม่มีรักมากขึ้น รักน้อยลงนะคะ แต่ความรักของพระเจ้าเนี่ยมั่นคงนะคะ แล้วก็ดาวิดเนี่ยเลือกที่จะ วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า แม้ว่าสี่ข้อแรกนะคะ เขาจะรู้สึกทุกข์ใจแค่ไหน เขาพูดกับพระเจ้า เขาระบายกับพระเจ้า แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขายังขอเลือกที่จะไว้วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้านะคะ ก็เป็นแบบอย่างให้กับเราเองนะคะ ว่า มามีคำถามที่มาถึงเราในวันนี้ด้วยนะคะ ว่าที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ย เราเลือกที่จะ ไว้วางใจในสิ่งใดนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเลือกไว้วางใจในการงาน เลือกไว้วางใจในอาชีพของเรา มั่นใจว่าโอ้เราเนี่ยทำอาชีพนี้เนี่ยมั่นคงแน่นอนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอน หรือว่าเราอาจจะไว้วางใจในความสามารถของเรา เราอาจจะไว้วางใจในบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันแน่นอนคงทนแล้วก็ถาวรไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามา มันกลับพัดพาเอาสิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจไปหมดนะคะ แทบไม่เหลือสิ่งใดไว้เลย หรือว่ามันเคยสูงสุด แต่วันนี้มันก็สูญสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลือนะคะ เรา มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถที่จะไว้วางใจในสิ่งใดได้เลยค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรที่มั่นคงในโลกใบนี้นะคะ แต่สิ่งที่มั่นคงก็คือความรักมั่นคงของพระเจ้า ที่เราสามารถไว้วางใจได้นะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะไว้วางใจในอะไรนะคะ แต่วันนี้นะคะ พระคำข้อนี้มาถึงเรา ให้เราเลือกที่จะไว้วางใจในพระเจ้า แม้ในสถานการณ์ที่วิกฤตนะคะ เราเลือกได้นะคะ ให้เราหันกลับมาหาพระเจ้า แล้วก็เลือกที่เชื่อในความรักมั่นคงของพระองค์นะคะ พี่น้อง ค่ะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ก็คือ ดาวิดเลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระเจ้า พี่น้องคะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยที่เขาต้องหนีตายเนี่ย เขาอาจจะเกิดความรู้สึกกลัวนะคะ หดหู่ใจ เศร้าสะเทือนใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ดาวิดเองเนี่ย เขาเลือกค่ะ เขาเชื่อว่ามันเป็นการเลือกของเขาเองนะคะ เขาเลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะ เพราะว่าในข้อห้าที่เขียนต่อมาบอกว่าใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ใจของข้าพระองค์เลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์พี่น้องคะ เขาให้ใจของเขานะคะ เปรมปรีนะคะ ในการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะ เขาไม่ได้เลือกที่จะหดหู่ใจหรือว่าเป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว วันนี้นะคะ เราต้องมาเช็คแล้วก็สำรวจตัวเองก่อนเนาะว่าเรารู้สึกอย่างไรอยู่นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ เรารู้สึกสำรวจใจของของตัวเราเองแล้วเรารู้ไหมว่าเรากำลังเครียด เรากำลังหดหู่ใจ เรากำลังเศร้าใจนะคะ เรากำลังรู้สึก หม่นหมองหรือเปล่านะคะ เรากำลังซึมเศร้า เรากำลังเข้าสู่ภาวะที่มันเครียดจนไม่สามารถหาทางออกได้หรือเปล่านะคะ ให้เราสำรวจใจดูนะคะ การที่เรารู้ว่าเราอยู่ในอารมณ์แบบไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโอ้เราอยู่ในสถานการณ์ภาวะที่กำลังตึงเครียดนะคะ บางครั้งเราไม่รู้ตัวเนาะ เราปล่อยใจของเราไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ย ก็ให้เราที่จะหาทางที่จะออกจากความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเปรมปรีในพระเจ้า เลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระเจ้า การเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระเจ้าเนี่ย มันก็คือการที่เราเนี่ย ฝึกนะคะ ที่จะพูดออกมาว่าเราขอเลือก เราบอกกับพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าว่าเราขอเลือกนะคะ ที่จะเชื่อ ว่าพระเจ้าจะช่วยกู้เรา ใน ในวันหนึ่งนะคะ ดาวิดเองเนี่ย แม้ว่าเขาจะพูดว่าอีกนานแค่ไหน อีกนานเท่าไหร่ที่พระเจ้าจะช่วยกู้เขา แต่นะคะ เขาก็ยังเลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ นั่นหมายความว่า เชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเขาแน่นอนนะคะ เราเองเหมือนกันในวันนี้นะคะ ให้เราพูดออกมา ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยกู้เรา ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม แต่ให้เราเชื่ออย่างนั้นว่าพระเจ้าจะช่วยกู้เรานะคะ จากสถานการณ์เหล่านี้นะคะ และนะคะข้อที่สามนะคะก็คือข้อหกนะคะดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพเจ้า ดาวิดเลือกที่จะนมัสการพระเจ้าในช่วงเวลาที่เขาต้องหลบซ่อนเขาต้องวิ่งหนีความตายนะคะเขาต้อง กินอาหารไม่ครบสามมื้อเขาต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนะคะแต่เขายังเลือกที่จะใช้เวลาที่เขามีอยู่นะคะร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขา ไม่ใช่เพราะว่าสถานการณ์ในชีวิตของเขาดีแล้ว แต่เพราะว่าพระเจ้าดีนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะหนุนใจเรา มาถึงเราในวันนี้ว่าคุณเลือกอะไรในยามวิกฤตนะคะให้เราเลือกที่จะนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแม้ว่ามันจะทุกข์เหลือเกินหดหู่ใจเหลือเกินเศร้าเหลือเกินนะคะพี่น้องแต่เรายังสามารถที่จะร้องเพลงถวายพระเจ้าได้นะคะให้เรานมัสการพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราแล้วไม่ใช่เพราะว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราดีแล้วนะคะแต่เป็นเพราะว่าความดีของพระเจ้าเป็นเพราะว่าพระเจ้าดีต่อเราเป็นเพราะว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าดีนะคะพี่น้องความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะก่อให้เกิดการอัศจรรย์จะก่อให้เกิดการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า นะคะพี่น้องวันนี้นะคะพระคำของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเราแล้วนะคะพี่น้อง คุณเลือกอะไรในยามวิกฤตนะคะเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าเลือกที่จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระเจ้าแล้วก็เลือกที่จะนมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าดีนะคะพี่น้องวันนี้อยากให้เราเลือก ให้ถูกต้องด้วยกันนะคะซึ่งชีวิตของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะคะก็อยากให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะทุกๆคนที่ได้ฟังพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็เริ่มต้นวันนี้ด้วยความเชื่อในพระองค์นะคะเชื่อด้วยสุดใจด้วยกันนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ